สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็สิได้พบกับช่องเรื่องเล่าสยองนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้รำลึกหวนคืนหลังนะครับ ไปเกี่ยวสมัยที่ผมอยู่ประมาณ 12 13 นะครับ ก็ได้ไปเจอกลิ่นสาบผีนะครับ เรื่องจะมีจั่งใดจั่งนะครับ เดี๋ยวก็สิมาเว้าให้ฟังครับ ที่แรกนะครับ อาจารย์นะครับ เพิ่นมาจากนครพนมนะครับ เพิ่นอยากได้ต้นไม้นะครับ อยากได้ต้นไม้ไปปลูกนะครับ เพิ่นก็อยากได้ต้นไม้ไปปลูก แล้วก็ในเมื่อมันบ่มีเงินนะครับ ก็เลยได้ไปเอาต้นไม้อยู่ป่าช้านะครับ โดยมีน้องชายซึ่งเป็นพี่น้องกันนะครับ ซึ่งเป็นพี่น้องกันนะครับ อาจารย์เพิ่นก็พาขี่รถ ถ้าสมัยนี้เขาเอิ้นรถบ้านนะครับ แต่ว่าแต่ก่อนเขาเอิ้นรถอิหยังก็บ่ทราบนะครับ อาจสิไอ้รถคล้ายๆ รถบ้านนะครับ แต่ว่าบ่มีที่มันเป็นรถกระบะแล้วมีหลังคาคลุมนะครับ บ่ฮู้ว่ารถอิหยังนะครับ ก็ได้ไปนะครับ ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ไปแล้ว เตรียมจก เตรียมเสียมไปนำนะครับ พอเตรียมไปเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปในป่าช้านะครับ ป่าช้านั่นก็มีพระนะครับ แต่ว่าเราก็บ่ได้ไปขอพระเพิ่นนะครับ ย่างเข้าไป ไปจอดรถแล้วก็ย่างเข้าไป แล้วก็ไปก่นเอาต้นไม้นะครับ ซึ่งโดยที่เราบ่บอกนะครับ ก็ได้กลิ่นนะครับ กลิ่นมันผิดธรรมชาตินะครับ มันเป็นเครื่องหอมนะครับ เครื่องหอม เป็นน้ำหอม เป็นเครื่องแป้งนะครับ แป้งแค แป้งอันนั้นนะครับ เวลาเราเผา เวลาคนตายคนหนึ่งนะครับ ก็สิได้ทาแป้งแต่งโตให้นะครับ ก็ได้กลิ่นนี้นะครับ ได้กลิ่นน้ำหอมนะครับ เมื่อได้กลิ่นนี้แล้ว ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ กลิ่นอิหยังวะเฮ้อ อาจารย์ถามเนาะครับ อาจารย์ถาม กลิ่นหยังนี่ แป้งผมก็บ่ได้ทานะอาจารย์ ผมก็บ่ได้ทานะ ผู้ใดก็มารถมาเมื่อยๆ ก่นไปก่นมา ปกติถ้าก่นดูนี่ ถ้าก่นหลายนี่ กลิ่นโตมันสิออกแม่นบ่ครับ แต่ว่าไอ้ก่นไปก่นมานี่กลิ่นแป้งออกครับผม ก็เลยแปลกว่า เออ กลิ่นอิหยังน้อ ก็เลยได้ถามกันซุกซิกกันว่า เฮ้ย บ่แม่นกลิ่นอันเดียวนั่นบ่อาจารย์ ว่าซั่น กลิ่นหยังล่ะว่าซั่น เอ้า กลิ่นผีนั่นเด้ว่าซั่น คือว่าจั่งซั้นว่าซั่น คือว่าจั่งซั้น เอ้า มันสิมีกลิ่นหยัง ทำงานมาเมื่อยๆ ก่นดินก่นทรายมา สิมามีกลิ่นแป้งมันก็เป็นไปบ่ได้ มันก็ต้องมีกลิ่นโต แต่ก่นไปก่นมาหั้นมีกลิ่นแป้งนี่มันก็แปลกอยู่เด้นะครับ ก็เลยได้ถามกัน ก็บ่ได้ไปขอ บ่ได้ขอเจ้าอาวาสวัดนะครับ ก็ได้ไปเอาเลยนะครับ ก็มาอยู่ประมาณ ก่นไปก่นมา กลิ่นแป้งก็บ่ไปไสครับ อยู่หั่นล่ะนะครับ ตอมหน้าตอมหลังล่ะครับ ตอมหน้าตอมหลัง ตอมอาจารย์แหน่ ตอมน้องแหน่ ตอมผมแหน่นะครับ ก็ได้กลิ่นแป้งไปเรื่อยๆ นะครับ จนว่าได้เอาเครื่องอุปกรณ์ก่นต้นไม้นะครับ ได้ขึ้นรถนะครับ ก็ได้ขึ้นรถกลับบ้านนะครับ พอมื้ออื่นเช้ามาก็มาถามกันนะครับ ว่า กลิ่นหยังวะฮึ ก็บ่ฮู้แล้วอาจารย์ มีกลิ่นเดียวแล้ว กลิ่นแป้ง กลิ่นเครื่องเทศมันก็มีแต่อันเดียวแล้ว กลิ่นหอมๆ เนาะ กลิ่นผ้ากลิ่นแพรก็บ่แม่น เพิ่นก็ตากผ้าอยู่ แต่ว่าหั้นบ่แม่นเครื่องน้ำหอมจั่งซี้นะครับ ซึ่งบริเวณหม่องที่กุฏิเพิ่นอยู่มันก็ไกลนะครับ แล้วพระเพิ่นเป็นพระป่านะครับ บ่ค่อยใส่น้ำหอมนะครับ เพิ่นก็ตากผ้าใส่ผงซักฟอกซื่อๆ นะครับ ก็บ่น่าสิได้ยินกลิ่น บ่น่าสิมีกลิ่นนะครับ ก็มาเรื่องสองนะครับ เรื่องสองนะครับ เป็นเรื่องไปยิงหนูในป่าช้านะครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จากรุ่นพี่นะครับ เขาได้ไปยิงหนูอยู่ในป่าช้านะครับ ซึ่งช่วงที่แบบคนกำลังตัดอ้อยนะครับ กำลังอ้อยกำลังสิเบิดนะครับ ก็ได้ไปยิงหนูยามมื้อแลงนะครับ มื้อนั้นก็เป็นมื้อที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ หรือว่าวันพระวันศีลนะครับ เป็นมื้อโกน มื้อนี้ มื้อวัน 15 ค่ำนะครับ ก็ได้ไปยิงพระ <laughs> ขออภัยครับ ก็ได้ไปยิงหนูนะครับ อยู่ในป่าช้านะครับ ป่าช้าก็หม่องเดียวนั่นล่ะครับ หม่องที่พวกผมไปล่ะครับ แต่ว่าเรื่องที่ไปยิงหนูน่ะ เกิดก่อนเรื่องนี้อยู่ 2 ปีนะครับ ก็ได้ไปยิงนะครับ ไปแอ่วหนูก่อนนะครับ ยามมื้อเว็นก็ไปเอาอาหาร เอาพวกรำนะครับ รำ ฮำนะครับ ฮำ ฮำที่เขาเจ้าสีข้าวนะครับ ก็ได้เอาไปหว่าน เอาไปหยอด หยอดลง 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 หม่องใดกะว่าหนูสิแล่น หนูทางแล่น ทางแล่นหนูนะครับ ทางแล่นหนู พอตกกลางคืนมาแล้วก็ได้เวลาก็เลยขี่รถไปนะครับ ขี่รถไป บ้านนั้นก็เป็นบ้านอรินะครับ เป็นหมู่บ้านอรินะครับ มันก็มีทางแยกไปทางอีกทางหนึ่ง ไปทางป่าช้านะครับ แยกไป พอแยกไปแล้วก็ต้องระวังนะครับ ระวังเทิงคู่อริเทิงอันนั้นนะครับ ระวังเทิงผีนะครับ ระวังเทิงคนนะครับ ย้านเขามาเห็นแล้วเขาสิมายิงเอานะครับ พอไปฮอดแล้วก็ยิงได้ตัวหนึ่งสองตัวนะครับ แต่เรื่องที่บ่คาด บ่น่าสิเกิดขึ้นก็มีหนูตัวหนึ่งนะครับ แล่นมานะครับ ก็เลยส่องไฟฉายไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งแล้วก็ เมื่อส่องเบิ่งก็ตาแดงนะครับ หนูตัวนั้นตาแดง แล้วก็เลยเอาไฟฉายออก เพราะว่าหนูมันแล่น หนูมันแล่นเร็วนะครับ เฮาก็แนมบ่ทันนะครับ ก็ได้เอาไฟฉายออก เพราะว่าเฮาแล่นบ่ทันมันนะครับ ปรากฏว่าตาแดงนะครับ เผอิญว่าตรงอยู่ปลายตีนนะครับ ก็มีใบไม้ใบหนึ่งครับ เป็นต้นสักนะครับ ก็ได้มาปลิวมาอยู่ตรงหน้านะครับ แล้วก็ตกลงเบิ่งไอ้หม่องอยู่ปลายตีนนะครับ หนูก็แล่นเข้ามาส้นอยู่ปลายตีนพอดีนะครับ แต่ว่ามันบ่ถืกปลายตีน แต่ว่าอยู่ใกล้ๆตีนแหละครับ ก็ว่าสิยิงก็บ่กล้านะครับ ย้านถืกตีนเจ้าของนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าหนูตัวนั้นอยู่ไสนะครับ มันสิอยู่ทางทิศใด ผมก็บ่ฮู้นะครับ ก็ได้ ว่าสิยิงก็ยิงบ่ได้นะครับ ก็เลยยกตีนขึ้น หนูตัวนั้นก็เลยแล่นหนีนะครับ แล่นบ่ไกลประมาณ 3 เมตรนะครับ หนูก็ได้กลับขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนั้นบ่ได้แยงไฟฉายเบิ่งนะครับ ปรากฏว่าตาแดงนะครับ ตาแดงซึ่งผิดจากวิสัยของความเป็นจริงของนักวิทยาศาสตร์ ก็คือถ้าเฮาส่องไฟไปยังดวงตาของสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตนะครับ มันก็จะตาแดงนะครับ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ส่องไฟฉายไปเบิ่งนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าตานั่นมันแดงจึ่งขึ่งนะครับ นี่ก็เป็นมื้อสำหรับมื้อวันพระวันศีลนะครับ ก็ควรที่จะรักษาศีลนะครับ สำหรับเรื่องเล่าสยองนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคนใดที่ยังทันละเบิ่งนะครับ ทันละกดไลค์ ทันละเบิ่ง ทันละ ก็ชักชวนหมู่นะครับ กดกระดิ่งแหน่นะครับ บ่มีคนเบิ่งนะครับ ก็สิเฮ็ดภายในปีหนึ่งให้มันได้ 1,000 คลิปนะครับ เฮ็ดให้มันบ่คือหมู่นะครับ ถ้าเฮ็ดคือหมู่มันก็บ่มีความคิดเป็นของเจ้าของนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาคิดแบบนอกกรอบนะครับ คิดแบบที่ผู้อื่นบ่เคยคิด เฮาก็สิมีความแตกต่างนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผู้ที่เบิ่งแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ ถ้ายังทันละกดกระดิ่งก็กดซะนะครับ แล้วก็ซับสไครบ์ บอกหมู่บอกพวกมากดซับสไครบ์นะครับ บอกพี่บอกน้องนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ การเล่าเรื่องสยองขวัญมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม